ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel LSMBET369 กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเกมนะ ในค่าย KAgaming นะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 เนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมชื่อว่า air combat หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับเกมนะผม air combat หนึ่งเก้าสี่สอง นี่นะ เกมมันจะคล้ายๆกับเกม Space Cat ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมในช่องนะก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนจากอ่าการยิงเอเลี่ยนในอวกาศนะผมก็จะเป็นการยิงกับอ่าเครื่องบินรบนะครับผมโอเค แค่อ่าฟังดูก็รู้สึกว่าเออมีความแตกต่างกันเนาะโอเคมาก็เดี๋ยวเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคก็มี สาม ห้องให้เลือกนะครับผมซึ่งห้องจากมันจะเรียงจากเยอะสุดไปน้อยสุดนะครับก็คือมีดับ Gold Silver และ Bronze นะครับผมผมขอเลือกเป็นห้องบอนซ์ก่อนแล้วกันนะครับโอเคมารูปแบบการยิงนะครับผมยังคงเหมือนเดิมนะคือเราต้องกดคลิกนะครับผมเพื่ออาการควบคุมตัวยานนะครับอ่าแล้วพอกดหนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะยิงเป็นอัตโนมัติไปเลยนะเห็นไหมอ่าคืออันนี้มันยิงเองนะครับผมพอกดค้างเนี่ยมันก็จะยิงค้างนะครับ ซึ่งพอกดค้างเนี่ยเราก็สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะแบบว่ากดทีเดียวก็ได้นะอย่างนี้อ่าตอนนี้คือการล็อกเป้าหมายผมอ่ะสมมติผมอยากยิงแค่ตัวนี้ผมก็ล็อกได้เลยนะครับ เห็นไหมอ่าโอเคผ่านการล็อกเป้าหมายก่อนนะครับผมก็ตรงนี้เป็น auto นะครับผมคือมันจะยิงเองแล้วนะอันนี้คือผมไม่ได้ควบคุมอะไรเลยนะครับผมมันยิงเอาอัตโนมัติเลยนะครับอ่าต่อมาผมคือชนิดของเครื่องบินนะว่ามันมีอะไรในเกมนี้บ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมก็จะมีการ bet บอกเลยนะผมว่าถ้าเกิดสมมติเนี่ยเราปรับ bet ที่ตอนนี้เนี่ยก็จะได้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับโอเคส่วนอันนี้ข้างบนก็เป็นค่าเงินที่เรามีนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็นการปรับ bet นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับเกม Air Combat นะครับนี่ไงก็สนุกดีนะครับผมก็ใช่ว่าจะน่าเบื่อนะก็ก็ถือว่าเกมยังโอเคอยู่นะครับผมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมขอไปเล่นต่อแล้วต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ของ Space Gaming นะครับโอเคก็กดถอนเงินไปครับผมเห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้าสวัสดีครับ